สวัสดีครับ เราท่านเผด็จการทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการชนะแบบ Ideology Victory หรือ Military Victory ก็คือการชนะสายทหาร ก็เป็นการชนะที่เราจะต้องยึดครองโลกนั่นเองครับ แต่ว่าในภาค เจ็ด นี้การยึดครองโลกเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องไปยึดครองเมืองหลวงของชาติอื่นๆ ให้ครบเหมือนภาคก่อนๆหรือว่าจะต้องยึดครองเมืองทุกเมืองบนโลกครับ มันไม่ต้องเป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วครับ มันจะเป็นการสร้างสิ่งที่ทำให้โลกทั้งโลกต้องยอมสยบก็คือระเบิดนิวเคลียร์ขั้นที่สองนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขั้นที่สองครับคือคือ Operation Ivy เนี่ยมันมีเงื่อนไข สาม ข้อที่ต้องปลดล็อกให้ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีละข้อครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลย ข้อแรกครับคือก่อนที่คุณจะสามารถปลดล็อกชัยชนะแบบ ideology ได้เนี่ย คุณจะต้องสะสมแต้ม ideology เสียก่อนครับ ซึ่งคุณจะต้องสะสม ยี่สิบ แต้มนะครับ ซึ่ง ยี่สิบ แต้มนี้เราได้มายังไงล่ะ ก็คือได้มาจากการที่จะต้องไปยึดครองเมืองของคนอื่นนะครับ ก็คือเรายึดเมืองชาวบ้านเนี่ย ถ้าหากว่าตอนนั้นเรายังไม่มี ideology เราจะได้หนึ่ง point เดี๋ยวจะย้อนกลับมาเล่านะครับว่า ideology คืออะไร แล้วก็ถ้าเเรามี ideology แล้วจะได้สอง point นะครับ และได้สาม point ถ้าหากว่าเรายึดเมืองจากชาติที่นับถือ ideology แตกต่างกับเรานั่นเองครับ ก็คือเก็บแต้มพวกนี้ให้ครบ ยี่สิบ แต้มก็จะได้นะครับ จะยึดเมืองเป็นจำนวนกี่เมืองก็อยู่ที่ว่าเข้าเงื่อนไขเหล่านี้หรือเปล่านั่นเองอ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ ideology กัน ideology คืออะไรครับ ideology คือเอ่อการระบบการปกครองที่เรายึดถือครับ เป็นชาตินิยม เป็นค่านิยมของคนในชาตินั่นเองครับ ก็สำหรับเกมนี้จะมี สาม แบบครับ หนึ่ง คือ democracy ประชาธิปไตยนะครับ สอง fascism ก็คือระบบฟาสซิสต์ระบบที่ใช้ทหารนำประเทศนั่นเอง และ สาม คือระบบคอมมิวนิสต์ครับ เป็นระบบสังคมนิยมนะครับผม ก็ในเกมนี้จะมี สาม อย่างนี้นะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ย พอเราเลือกสมมุติเราเรียนเราเลือกประชาธิปไตยเนี่ย ชาติที่นับถือประชาธิปไตยเนี่ยก็จะรู้สึกดีกับเราทันที แต่กลับกันชาติที่นับถือฟาสซิสต์กับคอมมิวนิสต์ก็จะเกลียดเราทันที แบบว่าเราเป็นศัตรูทางการเมืองเป็นคู่แข่งทางค่านิยมนะครับของชาติเขานั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้เอ่อถ้าอย่างเกมที่ผมเล่นอยู่ครับ ก็ถ้าเรามาดูกันนะฮะเอ่อดูอย่างนี้แล้วกันนะ ideology ของคนอื่นเนี่ยดูอย่างนี้ อย่างทางแท็กรอบนี้เป็นคอมมิวนิสต์นะครับเอ่อ Emperor นโปเลียนเป็นฟาสซิสต์ฮิมิโกะเป็น democracy แล้วก็นี่ครับเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ส่วนตัวเราเองเนี่ยก็ เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าเราเป็นอะไรครับ ซึ่งอย่างผมเนี่ยเลือกเป็นฟาสซิสต์มานะ ก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำถ้าเล่นสายทหารก็เป็นฟาสซิสต์นะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ มัน support การรบหลายๆอย่างนะครับ ก็ ideology แต่ละสายเนี่ยก็จะมี civic ของตนเองนะครับ มีความสามารถแตกต่างกันนะ buff ที่ได้ก็แตกต่างกัน อันนี้ผมไม่ลงลึกนะครับ ไปลองดูกันเองแล้วกันนะ แต่ถ้าให้เล่าคร่าวๆก็คือ Democracy เนี่ยจะเหมาะกับ สาย culture นะ ฟาสซิสต์เหมาะกับสายทหารนะครับ คอมมิวนิสต์เหมาะกับสายวิทยาศาสตร์นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ แต่ว่าทุกสายก็ มีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ลองอ่านๆกันดู อ่ะทีนี้ก็อย่างที่เล่าไปครับ คือถ้าเรายึดเมืองของคนที่นับถือ ideology แตกต่างกับเราเนี่ย เราก็จะยิ่งได้แต้ม เยอะขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้ผมมี ยี่สิบหก แต้มแล้วนะครับ เพราะว่าผม ตบหมดนะครับ นี่ผมยึดเมืองของ ลาเฟเต้มาครับ ซึ่งลาเฟเต้เป็น democracy นะ ผมยึดมาเนี่ยหมดเลยครับ ห้า เมือง อันนี้ผมก็ได้มาเลย สิบห้า แต้มนะครับ แล้วก็แต้มอื่นๆก็ผมก็ได้มาจาก การสู้กับนโปเลียนนะครับ ซึ่งถึงแม้จะเป็นฟาสซิสต์เหมือนกัน แต่ว่าด้วยจำนวนเมืองเนาะทำให้เราได้แต้มมาเยอะพอสมควรนะครับผม ก็สำหรับเทคนิคการรบก็ไปดูกันได้ในคลิปก่อนๆนะครับ เคยทำไปแล้วเป็นยุทธวิธีสงครามอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าให้พูดกันในยุคสมัยใหม่ก็คือคร่าวๆครับ สร้างกองเรือให้ไวนะครับ แล้วก็ส่งกองเรือไปคู่กับกองทหารของเราด้วยนะครับ กองบนบกกับทางน้ำไปพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้วิธีเล่นคร่าวๆนะ แล้วก็อ่ะ ทีนี้พอเราได้แต้ม ideology ครบแล้วเนี่ย มันจะปลดล็อก Wonder ที่ชื่อว่า Manhattan Project ครับผม ซึ่งพอเราสร้าง Manhattan Project เสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ พอสร้างเสร็จแล้วมันก็จะปลดล็อก Operation Ivy ครับผม อ่ะเดี๋ยวขอกลับมาเล่า Manhattan Project ก่อนครับ Manhattan Project เนี่ยเป็น Wonder อันนึงนะครับ ที่พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รับอาวุธนิวเคลียร์มา หนึ่ง ชิ้น นะครับ และทำให้เราสามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มได้อีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปลดล็อก Operation Ivy นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้อาวุธนิวเคลียร์ใช้ยังไงครับ อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยใช้โดยการที่ เราจำเป็นจะต้องเอ่อวิจัยมาให้ถึง Flight หรือ Mobilization ครับ เหตุผล ก็คือ Flight จะปลดล็อกเครื่องบินนะครับ Bomber ครับ เครื่องบิน Bomber เนี่ยจะสามารถทิ้งระเบิดได้นะครับ แล้วก็ Mobilization เนี่ยปลดล็อก Submarine นะครับ เรือดำน้ำ เรือดำน้ำเนี่ยก็สามารถยิงระเบิดนิวเคลียร์ได้นะครับผม วิธียิงนิวเคลียร์ก็มีสองอย่างนี้ครับ หลักๆแล้วนะ ก็จริงๆมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีกนะ ซึ่งก็ต้องใช้เครื่องบินอยู่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อน ก็ถ้าให้เร็วที่สุดคือใช้ flight นะครับ เอา bomber ไปโยนใส่ได้เลยประมาณนี้นะ ก็อานุภาพของนิวเคลียร์ก็คงไม่ต้องเล่าให้ฟังกันมากครับ ทุกอย่างที่อยู่ในช่องนั้นตายทันทีนะครับ อ่ะโอเค พอเราสร้าง Manhattan Project สำเร็จนะครับ มันก็จะปลดล็อก Operation Ivy ครับ Operation Ivy เนี่ยก็จะเป็น City Project นะครับ ก็สร้างได้เลย สร้างปุ๊บ ครบปุ๊บ เสร็จปุ๊บ คุณจบเกม ชนะเกมทันทีครับผม ก็ Domination Victory ครับ ก็เป็นชัยชนะที่ไม่ยากครับ แต่ว่าใช้เวลาแล้วก็ใช้ Micro Manage ค่อนข้างมาก เพราะคุณต้องจัดการการรบด้วยตัวเองครับ ไม่มี Auto Battle นะครับ ก็สู้ไปรบไปครับจัดหาจัดการบริการ unit ให้ดีครับ บริหาร unit ให้ดีเนาะใช้จำนวนเข้าสู้นะครับ ถ้าเล่นในระบอทระดับสูงเนี่ยเออบอทมันจะมีโบนัสที่สูงกว่าเรานะครับ ก็อย่าลืมหาพวก resource ต่างๆนะครับ ที่จะเสริมพลังการรบนะครับ อย่างเช่น oil หรือ niter อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้เราสามารถมี combat strength มากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมเสริมเศรษฐกิจกับ production ในมือด้วย production สำคัญที่สุดครับทำให้เราสามารถสร้างทหารมาเรื่อยๆ ส่งกำลังเสริมมาได้เรื่อยๆครับผม ก็ประมาณนี้เป็นสายที่ผมรู้สึกว่าง่ายที่สุดแล้ว เล่นจบยุคสมัยใหม่ได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ